ให้ดูนะคะ ถ้าแผ่นดินกินผักหมดแล้วจะได้กินอะไรคะ
อมยิ้ม
อมยิ้ม ถ้าแผ่นดินกินผักในมือหมดแม่จะพาไปซื้ออมยิ้มเลย เป็นไงคะ รสชาติเป็นไงคะ
อร่อย
อร่อย โอ้ยรสชาติอร่อยขึ้นมาทันที เฮ้ย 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 เดี๋ยว <laughs> แต่ถ้าอ้วก
หายใจไม่ออก
หายใจเข้า ถ้าอ้วกนี่ อดเลยนะคะ เอ้ย จมูกบานแล้ว จมูกบานแล้วพ่อ ไม่กิน ไม่สำเร็จนะคะ ไม่สำเร็จ ไม่สำเร็จ ไม่สำเร็จนะคะ กินผักไม่หมด ไม่สำเร็จนะคะ
มา
หมดก็ไปค่อยๆกินเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เพื่ออมยิ้ม
เยอะ
เพื่ออมยิ้มทำได้ทุกอย่าง ถ้าอ้วกนี่คือโมฆะนะคะ อือหือ เฮ้ย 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 ไหวไหม ไหวไหม ถ้าไม่ไหวออกค่ะ ออกไปข้างนอกค่ะ โอ้โห น้ำตามาแล้วครับ ไหวไหมเนาะ ไหวไหมเนาะ ลุกค่ะ ลุก ลุกค่ะ ลุกค่ะ
ไปวิ่งวิ่ง
ลุกค่ะ ลุก ลุกวิ่งค่ะ
ลุกข้างนอกวิ่ง
วิ่งค่ะ วิ่งค่ะ คำสุดท้าย มีความหวัง มีความหวังว่าจะได้กิน สู้ สู้ยิบตา เพื่ออมยิ้ม เพื่ออมยิ้ม ได้ไหม ได้ไหม เฮ้ย ได้ไหมเนี่ย <laughs> ตกใจเบิร์ด อุ๊ย เป็นไงคะ
แล้วกินอมยิ้มเลย
<laughs> สู้ตายเลยเหรอ
ตายไปเลย
<laughs>
ต้องเป็นไรหรอก
ไม่ต้องเป็นไรหรอก ไม่อ้วกด้วย โอ้ย เก่งเกิน
แม่กินไม่ได้แม่ปวดฟันไง